ข้อที่ 4 นะคะ ข้อสุดท้ายแล้วสำหรับชุด Social Study นะคะ แล้วก็พี่อาจจะหยุดทำไปสักพักหนึ่ง แล้วก็เดี๋ยวค่อยกลับมาใหม่นะคะ เพราะว่าก็ถ้าช่วงไหนว่างก็จะมา update ให้น้องๆเนาะช่วงไหนยุ่งก็ช่วงนี้จะเริ่มกลับมายุ่งแล้วจ้ะนะอ่ะเริ่มต้นก่อนค่ะ เหมือนเดิมเวลาอ่านพี่ยุชอบอะไร อ่านจากคำถามก่อน How does the journal excerpt journal ก็คือพวกบทความพวกสิ่งที่เขาเขียนมาใช่ไหม about New York ก็คือตัวบทความ passage เนี่ย มันแตกต่างอะไรคะ differ เหมือน different เนาะจาก drawing of New York Port New York เฉยๆ จากรูปภาพที่เขาวาดรูปภาพ ไหนคือรูปภาพ นี่ไง รูปภาพ นี่คือรูปภาพที่เขาวาดเนาะนะคะอ่ะมาเริ่มต้นจากการอ่านบทความกันนิดนึง อันนี้อาจจะแบบไม่ได้ลงรายละเอียด details ลึกขนาดนั้นเนาะนะคะ A มาเขาบอก this passage is taken from the journal of Lord Adams Gordon ก็คือ Adam Gordon เนี่ยเป็นคนเขียนบทความนี้นะคะ ที่เขาเดินทาง journal นะคะ a British military officer ซึ่งตัวเขาเองเนี่ยเป็นทหารนะคะ ชาวอังกฤษ who traveled through the American colonies ที่เดินทางนะคะ มาอาณานิคมอเมริกาในปี 1765 originally เลยเริ่มต้นเลย The New York provides ขอ stop นิดนึงเนาะเขาถามหาความต่าง เพราะฉะนั้นพี่ยุ้ยอยากอ่าน choice นิดนึง เพราะว่าเรียกได้ง่ายๆว่าคำถามประเภทนี้เป็นคำถามที่ giving nothing ไม่ได้ให้อะไรเลย ไม่ได้ให้อะไรเลยในที่นี้คือพี่ยุ้ยหา keyword ไม่ได้ ว่าสิ่งที่ต้องอ่านจะต้องไปโฟกัสตรงไหน สิ่งสำคัญเวลาเราอ่านคำถามคือหนึ่งเราควรจะหา keyword จากคำถามให้ได้ เพื่อที่ว่าเราจะไปสแกนจากบทความแล้วเราจะรู้ว่าควรโฟกัสตรงนี้คำตอบอยู่ตรงนี้ แต่ถ้าคำถามมันไม่ได้ให้อะไรเลยอย่างเงี้ยถามหาความต่างเรามันยังไงอ่ะก็ต้องไปอ่าน choice ถูกปะ A ก่อนค่ะ Only the journal excerpt contains information นะคะก็คือในบทความหรือ passage เนี่ยมีข้อมูลนะ regarding the governance of New York โอเค พี่ขอไฮไลท์อันดับแรกก่อนนะคะ ก็คือตัว journal บอกถึงการปกครองในนิวยอร์กว่าปกครองยังไง โอเคนะนะคะ ถัดมาค่ะ ข้อ B boy ค่ะ บอกว่า only the drawing illustrate รูปภาพแสดงให้เห็นนะคะ New York status as a coastal city คืออะไรคะ New York ในรูปภาพ อ่ะเดี๋ยวก่อนนะ มันเป็น New York หมดอยู่แล้ว ไม่ต้องไฮไลท์ New York ก็ได้ drawing อะไรคะ เป็น coastal city coastal city ก็คือเป็นเมืองแบบเขาเรียกว่าติดทะเลอะค่ะ เมืองติดทะเล เมืองชายหาด ใช่ปะ C cat ค่ะ only the journal excerpt highlights the historical influence influencer คือใคร ก็คือคนที่แบบมีอิทธิพลต่อเราใช่ไหมโอ้ influence คนนั้นใช้อยากใช้ตามนะคะ มีแค่ journal เท่านั้นนะคะ ที่ให้เห็นถึงอุ้ยเกี่ยวกับพวกอิทธิพลของประวัติศาสตร์นะคะ ของดัชว่ามีเกี่ยวกับพวกดัชไหม D dog ค่ะ only the drawing มีแค่ drawing เท่านั้นที่ conveys convey คือโน้มน้าวนะคะ the scale ก็คือขนาด แล้วก็ dimension ของ New York รูปภาพ เพราะฉะนั้นแปลว่าอะไร แปลว่าถ้าพี่ไปอ่านบทความช้าๆนะ ไปอ่านบทความพี่ต้องหาเรื่องว่าเขามีการพูดถึง scale กับ dimension ไหม จาก passage ถ้ามีแปลว่าข้อ D dog ตอบไม่ได้ เพราะมันไม่ต่าง มันมีทั้งคู่ get ปะหรือข้อ B boy เขาบอกว่าอะไรคะ only drawing มีแค่ตัวรูปภาพเท่านั้นเนี่ยแสดงให้เห็นถึง coastal แปลว่าต้องไปอ่านในบทความว่ามีการอธิบายถึงประเด็นชายทะเลชายหาดไหม get ไหมคะ เพราะฉะนั้นอย่างอันที่ง่ายคือ choice A กับ C cat ค่ะ ทำไม choice A กับ C cat ถึงง่าย เพราะพี่ยุ้ยต้องไปหาจาก A กับ C cat ว่า A กับ C cat ในรูปภาพ มีการพูดถึงการปกครอง ใช่ไหม ข้อมูลการปกครองของ New York ไหม หรือมีการพูดถึงพวกอิทธิพลต่างๆในดัชอ่ะ มาดูรูปภาพกันนะคะปึ๊บปึ๊บปึ๊บรูปภาพบอกอะไรบ้าง พี่ยุ้ยเห็น Dutch Cal นะ มีดัชเยอะด้วย เพราะฉะนั้นเจอแค่ประมาณ 2 อันคิดว่ามันน่าจะพอมีระบุบอกไว้บ้าง สังเกตอะไรไหมนะคะ แต่ละอันอันสุดท้ายในรูปภาพตัวเลขคืออะไร church church ใช่ไหมคะ มีอะไรอีก church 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 คืออะไรคะ church คืออะไร คือโบสถ์ใช่ไหมนี่อะไร meeting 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 การพบการเจอ เขาพูดถึงการโบสถ์การพบการเจอใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นพี่เห็น Dutch ตรงนี้ Dutch ตรงนี้ แปลว่าในรูปภาพก็มีการเอ่ยถึง Dutch อยู่ อย่างเงี้ย ข้อ C cat only the journal excerpt highlights the historical influence of the Dutch on New York only คืออย่างเดียว แปลว่าในรูปภาพต้องไม่มี แต่ในรูปภาพมีไหม มี มีการพูดถึงอยู่ ถูกไหมคะ มีการเขียนอยู่เกี่ยวกับ Dutch นะคะ เพราะฉะนั้น C cat พี่ไปตัดทิ้งก่อน ยังไม่ได้อ่านบทความเลยนะ และข้อ A ค่ะ เขาพูดไหมนะคะว่าเฉพาะในบันทึกเท่านั้นเนี่ยที่มีการให้รายละเอียดเกี่ยวกับรัฐบาลของ New York ในรูปภาพมีการพูดถึงรัฐบาลของ New York ไหม หลักๆ แค่พูดถึงมันแบบ โบสถ์การพบการเจอก็ไม่มีถูกไหม เพราะฉะนั้นเนี่ยคิดว่าน่าจะตอบ A ป่ะ ถูกป่ะ น่าจะตอบ A เนาะนะคะอ่ะเพื่อทำการ confirm เราไปอ่านหนึ่งอย่างน้อยเนี่ยพี่ต้องหาว่าใน journal นะคะ ในพวกแบบบทบันทึกเนี่ยมีการพูดถึงชายทะเลไหมนะคะ และใน journal เนี่ยพูดถึง Scale กับ dimension หรือเปล่า นะอ่ะมาดูบทความกันทำการ confirm This passage is taken from the อันนี้อธิบายไปแล้วเนาะข้ามมาตรงนี้นะคะ Originally โอเค ก่อนไปต่อ พี่ขออนุญาตนิดนึง คือพี่ยุ้ยเป็นคนพูดเร็ว ถ้าใครรู้สึกว่าคลิปที่พี่ยุ้ยสอนเนี่ยมันเร็วเกินไป แนะนำว่ามันกดลด speed ความเร็วได้ โอเคปะมันลด speed ความเร็วได้ คลิปมันจะได้ไม่เอื่อยเฉื่อยเกินไป ก็เลยแบบเร่งนิดนึงนะคะ Originally เริ่มต้นเลย the New York province พื้นที่ของ New York was settled by Dutch เขาพูดถึง Dutch เหมือนกัน but it was คือ New York คนตอนแรกอะคนที่มาอยู่คือคน Dutch ค่ะ but it was surrendered to Britain นะคะ แต่สุดท้ายเขาก็ยอมแพ้ให้กับอังกฤษ about 100 years ago 100กว่าปีก่อน Since then หลังจากนั้นเนี่ย it has experienced continued peace and นะคะ prosperity มันก็ยังคงมีประสบพบเจอนะคะ ยังคงแบบสันติสุขไปเรื่อยๆ ก็คือไม่มีใครมาแบบก่อสงครามนะคะ Currently เมื่อไม่นานมานี้เนี่ยนะคะ two-thirds of the population 2ใน 3จำนวนประชากร in both ทั้งคู่เลยใน province and the city are descendants of the Dutch and Germans แปลว่าคนหมู่มากที่อาศัยอยู่ 2 ใน 3 กลายเป็นคนดัชกับคนเยอรมันนีละนะคะ New York City has long been regarded as the foremost city in America ก็คือนิวยอร์กเนี่ยมันอยู่มานานมากแล้วนะคะในของอเมริกา Although อย่างไรก็ตาม it does not compare to นะ Philadelphia in terms of beauty แต่แม้ว่ามันจะไม่สวยงามเท่ากับ Philadelphia original organization นะคะการจัดเรียงต่างๆ size or population เพราะฉะนั้นเขาพูดถึง size ป่ะนะคะใน journal พูดถึง size ไหมพูด ไม่ใช่แค่ only ใน drawing อย่างแน่นอนอ่ะพี่ยุ้ยเหลืออีกหนึ่งอันนะคะ พูดถึงติดชายทะเลใช่ไหมเขาพูดต่อว่า at this time ณเวลานี้เนี่ย there are fewer than 300 houses เริ่มบอกขนาดการ population การอยู่ของคนแล้วใช่ไหมว่า เฮ้ยมันมีน้อยกว่าเนี่ยนะ3,000 บ้านเรือนเกี่ยวประมาณ 300 ร้านค้า แล้วก็โบสถ์อีก 12 โบสถ์นี่ไงที่เขาพูดถึง 12 โบสถ์โบสถ์เยอะมาก and perhaps แล้วก็อาจจะนะ around 20,000 to 20,000 inhabitants ก็คือที่อยู่อาศัย and being the center of both เป็นใจกลางสำคัญของประชาชน civil แปลว่าประชาชนและทหาร government it is the destination มันเป็นเหมือนจุดมุ่งหมายนะคะของ funds need to address urgent needs of America โอเค อ่ะ confirm ก่อน choice A ค่ะ เขาบอกว่าในบทบันทึกเท่านั้นที่กล่าวถึงรายละเอียดเกี่ยวกับรัฐบาลของนิวยอร์ก ในบทบันทึกเนี่ยหรือ journal เขาพูดถึงนิวยอร์กเป็นที่ตั้งของรัฐบาลแล้วก็ทั้งพลเรือนก็คือพวก civil แล้วก็ของทหารถูกปะซึ่งให้ข้อมูลเกี่ยวกับบทบาทของนิวยอร์กในฐานะศูนย์กลางกลางเมือง แล้วก็การปกครองในช่วงเวลานั้น แต่ว่าในรูปภาพเนี่ยไม่มีการกล่าวถึงบทบาทของทางรัฐบาลเลย ดังนั้นตัวนี้confirm มากที่สุด ส่วน B boy นะคะ ภาพวาดเท่านั้นที่บ่งบอกว่า New York เป็นเมืองท่า ภาพวาดเนี่ยรายละเอียดเราเห็นเป็นเรือเป็นน้ำซึ่งบ่งบอกอยู่แล้วว่ามันเป็น coastal area แล้วก็เมืองท่าแต่ ในบันทึกเนี่ยมันไม่ได้กล่าวถึงรายละเอียดว่า New York เป็นเมืองท่า เพราะฉะนั้นมันแค่ถูกเป็นบางส่วนเขาถามหาว่า New York Journal ต่างจาก drawing ยังไง คือ drawing บอก ใช่ปะ drawing บอก นะคะ เพราะฉะนั้นคำตอบมันถูกต้องแค่บางส่วนแต่ไม่ใช่คำตอบที่ดีที่สุด เพราะถึงแม้ว่าภาพวาดจะให้เบาะแสว่าเป็นเมืองท่าเป็น coastal city แต่คำถามนี้เน้นถึงความแตกต่างหลัก ซึ่งในกรณีนี้รายละเอียดของรัฐบาลในตัวเลือก A มันชัดกว่าเนาะ C cat อันนี้ก็อธิบายไปแล้วใช่ไหมว่าเป็น Dutch มัน Dutch ทั้งคู่ ส่วน D dog นะคะ ภาพวาดให้รู้สึกถึงขนาดนี้ก็บ่งบอกแล้วนะคะ ในตัวบทความ จึงตอบเป็นข้อ A นะคะ ชัดเจนที่สุดเนาะนะคะ เพราะว่า A เฉพาะบทบันทึกหรือ journal เท่านั้นที่ให้รายละเอียดเกี่ยวกับรัฐบาลของ New York เพราะเป็นตัวเลือกเดียวที่เน้นถึงแง่มุมเฉพาะบทบาทของรัฐบาล นะ โอเคครับ